สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟก็เป็นช่องแบ่งปันสอนสูตรเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสร้างอาชีพให้กับเพื่อนๆนะคะ ในคลิปนี้วิจะมาแบ่งปันเมนูชานมเย็นนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำวิฝากเพื่อนๆ กดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะไปชมวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆวัตถุดิบตัวแรกของเรานะคะ ก็คือผงชาไทยชาแดงหรือชาไทยพรีเมียมนะคะเพื่อนๆชาตัวนี้เป็นสูตรคั่วชาบลูโมชาคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆซึ่งใบชาจะมีความแตกต่างจากที่อื่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวกลิ่นของชาแดงจะมีรสชาติที่เข้มข้นซึ่งชาแดงตัวนี้นะคะเพื่อนๆชาแดงพรีเมียมตัวนี้เหมาะมากเลยที่ชงเป็นเมนูชานมเย็นนะคะเพื่อนๆรสชาติเข้มข้นมากชาตัวนี้สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะเพื่อนๆจะทำเป็นชาดำชามะนาวหรือว่าชาไข่มุกได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆไปดูวัตถุดิบตัวต่อมากันเลยนะคะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ตัวต่อมากันเลยนะคะผ้าหรือว่าถุงชงชานะคะเพื่อนๆเราจะใช้ในการชักชานะคะ และนี่คือเหล็กหนีบหรือว่าตัวหนีบหรือเหล็กคีบแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกกันนะคะ วัตถุดิบตัวต่อมาค่ะเพื่อนๆน้ำร้อน นมข้นจืด คอฟฟี่เมต นมข้นหวาน ตามด้วยแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะไปลงมือทำกันเลยค่ะ ถุงชงชานะคะเพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานจริงทุกครั้งนะคะ วิลวกน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ผงชาแดงโกนะคะเพื่อนๆของบลูโมชานะคะ ผงชาจะเป็นเอกลักษณ์ของโรงคั่วชาเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อัตราส่วนที่ใช้วันนี้จะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆไม่พูนนะคะ ใส่ผงชาลงไปในถุงชงชานะคะเพื่อนๆข้อดีของชาแดงโกเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็คือสามารถชงกับเครื่องชงกาแฟได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะสองช้อนใส่ลงไปเลยค่ะ สีสวยมากเลยนะคะขนาดยังไม่ใส่น้ำร้อนนะคะเพื่อนๆตามด้วยน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ นี่จะชงสลับกันไปสี่ครั้งนะคะวนสลับกันไปสี่รอบนะคะเพื่อนๆเพื่อให้ได้ชาสีสวยนะคะแล้วก็กลิ่นชาจะหอมมากเลย เพื่อนๆสามารถยกสูงๆได้เลยนะคะ เวลาชงหน้าร้านนะคะ กลิ่นชาหอมจะชวนให้เรียกลูกค้าได้นะคะ ในคลิปวิทำสูงไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกล้องจะไม่โฟกัสนะคะ ยกสูงไม่ได้ค่ะ สามรอบแล้ว รอบที่สี่นะคะเพื่อนๆ ใช้เหล็กหนีบหรือว่าตัวคีบนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกกันนะคะ บีบคั้นน้ำชาออกมานะคะ
시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
โอเค
I can't control.
กากชาก็ทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆ
I miss you, baby.
น้ำชาแดงที่ได้ก็จะอยู่ที่ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร พอดีนะคะ
널 잊어야만 해.
เติมคอฟฟี่เมทลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ คอฟฟี่เมทหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบเลยค่ะ กวาดนมข้นหวานลงไปให้หมดเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ ชาเข้าอร่อยอยู่แล้วนะคะ ชาแดงโกลนะคะเพื่อนๆ เป็นชาพรีเมียมนะคะ คนส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีนะคะ จะคนด้วยการตีฟองนมนะคะเพื่อนๆ ชามีกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วเทลงแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันเลยค่ะ คนส่วนผสมก่อนเทนะคะ เทชานมโกลลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ สีสวยหอมด้วย หอมมากเลยอ่ะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ชานมเย็นนะคะ จากผงชาไทยชาแดงของโรงคั่วชาบลูโมชาจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ สีชาสวยและมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก อร่อยแล้วก็หอมชามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชาแดงโกบูโมชานะคะ เหมาะชงเป็นชาเย็นนะคะ ให้ความหอมลงตัวมากเลยค่ะ กลิ่นชาหอมเข้มมากค่ะเพื่อนๆ สีสวยชงง่ายด้วย สามารถชงได้ทั้งถุงกรองชานะคะเพื่อนๆ ถุงชงชาแล้วก็ชงจากเครื่องชงกาแฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ สะดวก สะดวกชงง่ายอร่อยด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจผงชาแดงโกนะคะวิจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามไปที่หน้าเพจได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้วิก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกับวิกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ชาอร่อยมากค่ะ